ครับ สวัสดีครับ พบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระเหรียญนะครับ เกจิดังนะครับ ครับ จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ อีกแล้วนะครับ ทางภาคอีสานเรานี่แหละครับ ก็ผมก็อยู่อีสานก็เลยได้พระอีสานมาค่อยเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ ดูกันเลยนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับ สร้างปีไหนนะครับ เนื้ออะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้คุณสังเกตก่อนนะครับว่า ต้องดูหน้าตาท่านนะครับ ดูหน้าตาท่านนะครับ สังเกตดูตาท่านนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูตาท่านนะครับ จะเหมือนไม่เท่ากันนะครับ ด้านหนึ่งจะเหลือกโตนะครับ ด้านหนึ่งจะปอกหิมหีนะครับ เหมือนตาหีนะครับ ครับ ถ้าเรานะครับพลิกดูอย่างนี้นะครับ จะดูแบบนี้ครับ ถ้าเรามาดูเหรียญจริงๆนะครับ ตาท่านจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามิติของเหรียญท่านนะครับทำไมถึงทำแบบสุดยอดอย่างนี้นะครับ มันเป็นเหมือนมันสุดยอดนะครับผมบอกไม่ถูกนะครับ เหรียญนี้เป็นมิติแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าเก๊นี่ไม่ต้องห่วงครับทำไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าตาท่านนะจะเป็นมิตินะครับ จะเป็นเหมือนธรรมชาติทำขึ้นมานะครับ เหมือนจริงนะครับ ดูตานะครับ สังเกตตาจมูกปากนะครับ ริมฝีปากนะครับ ให้ได้เป็นมิตินะครับ ดูนะครับ ผมจะขยายนะครับ ดูนะครับ โทษทีนะครับ มือผมสั่นนะครับ ครับ ครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ สิริธโรนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ จะไม่ต่อโค้ดนะครับ จะเป็นรุ่นสองศาลานะครับ สองศาลาตรงนี้นะครับ สังเกตดีนะครับ ตรงที่เป็นวงกลมนะครับ จะไม่วงกลมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะไม่เป็นวงกลมนะครับ นะครับ ดูดีนะครับ จะไม่เป็นวงกลมนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยม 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 แล้วก็เป็นวงกลม จะไม่เป็นเหมือน จะดูดีๆ ผิวเผินนะครับ จะเป็นเหมือนวงกลมนะครับ นะครับ จุดสำคัญที่สองนะครับ จุดสำคัญที่สามนะครับ ผมพูดผิด ดูตาท่านนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับสองก็ดูริมฝีปากนะครับ อันดับสามก็ดูตรงวงกลมสองศาลานะครับ ครับ แล้วอันดับสี่นะครับ ห่วงบนนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ จะมีเนื้อเกินเชื่อมครับ เชื่อมอยู่ห่วงนะครับ ครับ ครับ มาดูด้านหลังกันนะครับว่า ครับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทองนะครับ เหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ ครับ หามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่านะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ออกวัดป่าโนนทองอินนะครับ วัดป่าโนนทองอินนะครับ ครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงที่ใต้รุ่นหนึ่งนะครับ ตรงนอหนูนะครับ จะเหมือนมีสระอีอยู่ข้างบนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นเส้นขีดนะครับใต้นะครับ อาจจะเป็นตำหนิก็ได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ครับ ดูนะครับ JD TJD ท่านจะเป็นมิตินะครับ มิตินะครับ ความคมชัดนะครับ ความคมชัดจะไม่ จะทำเหมือนลักษณะ จะทำเหมือนเจดีย์แบบ ทรงแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ความละเอียดนะครับชัดนะครับ ความละเอียดชัดนะครับ วัดป่าโนนทองอินนะครับอำเภออู่แก้วนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ออกปี 2500 นะครับ 53 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ อยู่ในกรอบเก่านะครับ ผมได้แกะมานะครับ ผมได้มาอย่างนี้นะครับ ได้มากับกรอบ นะครับ กรอบสแตนเลสนะครับ ขึ้นปฏิกนะคือขึ้นสนิมนะครับ ดูนะครับ กรอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็กระไหลท่านกระหลุดนะครับจอกเป็นทองแดงแล้วนะครับ ครับ ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆครับ รุ่นแรก เดี๋ยวนี้เหรียญท่านนะครับทำออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ รุ่นสังเกตนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูอะไรทุกอย่างนะครับ แต่กระไหลท่านนะครับ จะบางๆนะครับ แปลกนะครับ จะไม่เหมือนกระไหลเก่านะครับ กระไหลเก่านะครับ จะเป็นจุดๆเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนพ่นทรายนะครับ ท่านเคยเห็นพ่นทรายทองไหมครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ จะเป็นเหมือนทรายจะหลุดออกมานะครับ แต่นี้จะเป็นแค่ค่ายเคลือบไปเลยนะครับ เขาเรียกว่ากระไหลใหม่นะครับ กระไหลใหม่จะไม่ทำเหมือนกระไหลเก่านะครับ กระไหลเก่านี่ จะละเอียดกว่านี้นะครับ กระไหลเก่านี่พิธีทำกระไหลนะครับ พิธีทำกระไหลเขาว่าเขามีประหลอดนะครับ ผิวประหลอด เขาเรียกว่าอะไรนะประหลอดผสมอยู่นะครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับ ไม่ทำเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ ทุกวันนี้จะชุบแบบว่า สารเคมีนะครับ กระไหลสารเคมีนะครับ ไม่ใช่กระไหลแบบที่ว่า ยังไงครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกระไหลทองเก่ากับกระไหลทองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ครับ ดูต่อนะครับ แล้วตัวลอลิงนะครับ ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมก็บอกแค่จุดสำคัญแค่นี้นะครับ ดูตานะครับ ดูปากนะครับ ปากก็เป็นมิตินะครับ อ้าแบบนิดๆนะครับ ห่วงก็จะเชื่อมติดกันนะครับ นี่ห่วงมันจะมีเหมือนเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินตรงห่วงกับตัวนั้นนะครับ ต่อมาก็มาดูตรงที่ ตรงสอสลานะครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับ จะมีฉากเป็นฉากนะครับ เขาเรียกว่าจะไม่เป็นวงกลมนะครับ ครับดูดีนะครับ ครับเห็นไหมครับ จะให้เป็นวงกลมนะครับ สังเกตแค่นี้ก่อนนะครับ ข้างหน้าก็จะมีประมาณ 3-4 จุด 4 จุดนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆนะครับ พระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วอาจก็จะหาแบบยากๆสุดๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ